โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี สื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับ Teacher จิราพรค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะ เราไปรีวิวเนื้อหาจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราทำการทดลองเรื่องของน้ำกับการเจริญเติบโตของพืชนะคะ จากการทดลองนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ ต้นไม้นะคะ หรือพืชที่ได้รับน้ำก็จะเจริญเติบโต มีใบแตกกิ่งก้านขึ้นมามากมายนะคะ แต่สำหรับพืชนะคะที่ไม่ได้รับน้ำค่ะ พืชชนิดนั้นก็จะเหี่ยวเฉานะคะ และก็ตายลงในที่สุดค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูวิดีโอนะคะ ที่แสดงถึงพืชที่ได้รับน้ำและไม่ได้รับน้ำกันค่ะ
ที่ต้นถั่วทั้งสองกระถางมีความสูงไม่เท่ากันนั้น เป็นเพราะว่าต้นถั่วในกระถางใบที่หนึ่งนั้น ได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ต้นถั่วมีการเจริญเติบโต ความสูงของต้นเพิ่มมากขึ้น จำนวนใบก็มีมาก ในขณะที่กระถางใบที่สองที่ไม่ได้รับการรดน้ำเลย ต้นถั่วก็จะเหี่ยวค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาวันนี้นะคะ เราไปควิซเพื่อเป็นการทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ภาพใดคือลักษณะของพืชที่ได้รับน้ำสม่ำเสมอ ระหว่างภาพที่ 1 และภาพที่ 2 นักเรียนคิดว่าเป็นภาพไหนกันคะ เราไปช่วยกันหาคำตอบกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ ภาพที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ จากการทดลองวันที่ 10 พืชที่ไม่ได้รับน้ำจะมีลักษณะอย่างไร 1. เหี่ยวเฉา และ 2. แตกใบเพิ่ม นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย เราไปช่วยหาคำตอบกันดูนะคะ คำตอบก็คือ เหี่ยวเฉาค่ะ พืชที่ไม่ได้รับน้ำจะเหี่ยวเฉาค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ จากการทดลอง น้ำที่ใช้รดต้นพืช เราใช้อะไรในการรดน้ำ ระหว่าง 1 บัวรดน้ำ และ 2 หลอดฉีดยา นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนกันคะ ไปช่วยกันหาคำตอบกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ หลอดฉีดยาค่ะ ข้อที่ 4 ใน 1 วันเราใช้น้ำรดกระถางใบที่ 1 ปริมาณเท่าใด 1. 10 มิลลิลิตร และ 2. 20 มิลลิลิตรค่ะ คำตอบก็คือ 10 มิลลิลิตรค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ จากการทดลองน้ำกับการเจริญเติบโตของพืช สามารถสรุปได้ว่าอย่างไร ระหว่าง 1 น้ำจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืช และ 2 น้ำไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืช นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนกันเอ่ย เราไปช่วยกันหาคำตอบกันดูนะคะ คำตอบก็คือ น้ำจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ เรื่องของชีวิตพืช กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่กิจกรรมที่ 2.2 ค่ะ เรื่องของน้ำ แสง อากาศ กับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ เรามาในตอนที่ 2 ค่ะ เรื่องของแสงกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ วัสดุอุปกรณ์ ได้แก่ 1 ค่ะ ต้นถั่วที่มีจำนวนต้น ขนาดของลำต้น และความสูงเท่ากัน ปลูกในกระป๋องหรือแก้วพลาสติก 2 ใบค่ะ 2 ค่ะ น้ำ 100 มิลลิลิตร 3. หลอดฉีดยาขนาด 10 มิลลิลิตร 1 อันค่ะ และ 4 ค่ะ กล่องกระดาษทึบ 1 ใบค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ นำกระป๋องที่ปลูกต้นถั่วกระป๋องละ 5 ต้นทั้ง 2 ใบนะคะ ไปตั้งไว้ใกล้กันในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ครอบกระป๋องต้นถั่วใบที่ 1 ด้วยกล่องทึบค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ กระป๋องต้นถั่วอีกใบนะคะ ไม่ต้องครอบกล่องทึบค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ รดน้ำต้นถั่วทั้ง 2 กระป๋องทุกวัน วันละ 10 มิลลิลิตร โดยใช้หลอดฉีดยา สำหรับกระป๋องต้นถั่วที่ครอบด้วยกล่องทึบ เผยกล่องเล็กน้อยนะคะ ในขณะรดน้ำ เพื่อให้แสงเข้าไปในกล่องน้อยที่สุดค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ค่ะ เมื่อครบ 10 วันนะคะ เปิดกล่องกระดาษทึบเปรียบเทียบลักษณะต้นถั่วในกระป๋องทั้งสอง แล้วบันทึกผลการสังเกตค่ะ นี่นะคะก็คือตารางลักษณะของต้นถั่วที่ได้รับแสงและไม่ได้รับแสงนะคะ เมื่อเราทดลองครบ 10 วันค่ะ ในตารางนะคะก็จะมีให้เราบันทึกลักษณะของต้นถั่วนะคะ ทั้งที่ได้รับแสงและไม่ได้รับแสงค่ะ จากการทดลองของเรานะคะ เราสามารถบันทึกลักษณะของต้นถั่วได้ดังนี้นะคะ ต้นถั่วในกระป๋องใบที่ได้รับแสงนะคะ ใบจะมีสีเขียวสดค่ะ ลำต้นแข็งแรงและก็รากแข็งแรงค่ะ ส่วนต้นถั่วในกระป๋องที่ไม่ได้รับแสงนะคะ ใบบางค่ะ สีเหลืองซีด หรือขาวอมเหลืองนะคะ ลำต้นมีสีขาวทอดยาวค่ะ รากเน่าเปื่อยค่ะ จากการทดลองนี้ของเรานะคะ เราจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าแสงค่ะจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ เพราะแสงนะคะช่วยในการสร้างอาหารของพืชด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ หลังจากที่เราเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะ เรามาทำคำถามหลังทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ หลังจาก 10 วัน ต้นถั่วที่ได้รับแสงมีลักษณะอย่างไร ระหว่าง 1 ใบสีเขียวสด ลำต้นแข็งแรง และ 2 ใบบาง สีเหลืองซีด หรือขาวอมเหลือง เราไปช่วยกันหาคำตอบกันดูนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย คำตอบก็คือ ข้อที่ 1 ค่ะ ใบสีเขียวสด ลำต้นแข็งแรงค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ต้นถั่วที่ไม่ได้รับแสงมีลักษณะอย่างไร ระหว่าง 1 ใบบาง สีเหลืองซีด และ 2 ใบสีเขียวค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนกันคะสำหรับต้นถั่วที่ไม่ได้รับแสง คำตอบก็คือ ใบบาง สีเหลืองซีดค่ะ ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร ระหว่าง 1 แสงจำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของพืช และ 2 ค่ะ แสงไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของพืช เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรกันคะ คำตอบก็คือ แสงจำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของพืชค่ะ ข้อที่ 4 พืชต้องการแสงหรือไม่เพราะเหตุใด นักเรียนคิดว่าพืชต้องการแสงไหมคะ และก็เพราะอะไรพืชถึงต้องการแสง เราไปช่วยกันหาคำตอบกันดูนะคะ คำตอบก็คือ พืชต้องการแสงค่ะ เพราะว่าพืชนะคะ ใช้แสงในการสร้างอาหาร โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบเรื่องของกิจกรรม แสงกับการเจริญเติบโตของพืชไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งต่อไปค่ะ เราไปเจอกันในกิจกรรมตอนที่ 3 นะคะ เรื่องของอากาศและการเจริญเติบโตของพืชค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ